ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องพระนาคามีวันก่อนได้ชวนบรรดาท่านพุทธศสาสนิกชนตัดขาช้างขาสำคัญไว้ขาหนึ่งคือขาหน้าได้แก่กามาฉันทะแล้วตัดไว้ได้หนึ่งขาแล้วก็มีความสบายใจขึ้นมามาก เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการมฉันทะความพอใจระหว่างเพศเป็นอันตร,รายมากสําหรับชีวิตทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าปิยโตชาเยเตโสโกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักสิ่งที่เรารักทั้งๆท,ที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรา เราไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้แต่เราก็ยังฝืนรักเมื่อเราฝืนรักขึ้นมาแล้วมันก็ต้องพัดพราแจากกันตามสภาวะของมันเราก็เกิดความเสียใจที่เราเสียใจเราเสียใจเพราะความโง่ไม่ใช่เสียใจเพราะความฉลาดเพราะสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ของทรงตัวมันไม่ของที่มีอันที่จะต้องสลายไป แล้วเราก็ไปรักของสกปรกแทนที่เราจะรักของสะอาดสรีระธาตุในร่างกายทั้งหมดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดเลือดที่เรานิยมกันว่าคนมีเลือดดีฝาดดีร่างกายแข็งแรงมีกําลังดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าพอเลือดด้็นหลังไหลออกมาแล้วเราก็ลังเกียดในเลือดเห็นว่ามันของเห็นว่าเป็นของโสโครของไม่สะอาด อันนี้สำหรับน้ำหนองน้ำเหลืองอุจาระปัสสาวะนี่เกิดขึ้นมาจากท่าที่เรามีความพอใจรือจากอาหารทั้งหลายที่ปรากฏว่าเราบริโภคเข้าไปก่อนที่เราจะบริโภคเราก็เลือกแล้วเลือกอีกแต่ในเมื่อมันเข้าไปอยู่ในร่างกายจริงๆแทนที่มันจะสะอาดมันก็เต็มวยความสกปรกเต็มวยความโสโครก แล้วเราก็มานั่งรักนั่งปรารถนาไม่เพื่อประโยชน์อะไรความจริงเรื่องนี้ที่ย้ำมากก็เพราะว่าเราโง่กันมากถ้าจะถามว่าใครโง่ก็ต้องตอบว่าคนพูดเนี่ยโง่คนอื่นจะโง่หรือจะฉลาดอัตมาไม่ทราบไม่สามารถจะรู้ใจใครได้แต่ว่าใจของตนเองรู้ได้ว่ารู้ว่างว่าโง่มานาน แล้วก็มีความทะเยอทียานมาคมากแม้จะฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคฟังก็ดีอ่านก็ดีอ่านมามากใจมันก็ยังไม่ยอมมันก็ยังมีความปรารถนาอยู่ในเมื่อยังมีความปรารถนาอยู่เพียงใดก็สแสดงว่าใจมันยังโง่ใจมันยังไม่ฉลาดแล้วก็โปรดจะถามย้าายอนมา <c oughs> ว่าเวลานี้ยังต้องการไหม ถ้าถามเวลานี้ตอบได้เลยว่าหมดความต้องการแล้วถ้าย,ย้อนถามอีกคำหนึ่งถามว่าท่านเป็นพระอนาคามีแล้วหรือยังก็ตอบได้ไม่ยากว่าเรื่องพระอนาคามีจะเป็นหรือไม่เป็นไม่สำคัญเพราะเวลานี้มันแก่ใกล้จะตายคลานไม่ไหวมันก็เลยไม่ต้องการถ้าจะถามว่ามีคนก็แต่งตัวสวยสดก็งามท่านมีความรู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สมบัติข้อาตมาเจ้าสวยก็เชิญสวยเจะงามก็เชยงามจะาแต่งตัวแบบไหนก็เชิญแต่งไปเจให้ไปสนใจนั้นเลิกแล้วอ้าถามว่าทาไมาจึงเลิกก็เพราะมันแก่มันจึงเลิกถ้ามันไม่แก่มันก็คงไม่เลิกมันแก่เวลานี่มันคลัน คลายก็เกือบจะไม่ไหวอยู่แล้วถ้าจะหาตะบันสําหรับตะบันน้ํามากินได้ก็จะเอาตะบันน้ามาตะบันน้ากินไม่ได้จะน้ำมือกินไม่เคยไหวเรื่องอะไรที่จะไปต้องการร่างกายของบุคคลอื่นมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ต้องเป็นพระนาคามีเป็นเพราะตาคนแก่ไม่มีแรง,งพอใช้ได้ เป็นอันว่าภาษาคนแก่นี่พูดอย่างคนแก่ไม่ได้พูดอย่างพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีถ้เห็นสภาพของคนจะสวยหรือไม่สวยก็ตามเมื่อถึงภาพขึ้นมาเมื่อไรอยากจะเจียนเหมือน,นั้นมันเบื่อมันหน่ายมันเสียเอียนมันแสนที่จะเต็มไปด้วยความรังเกียจนี่รังเกียจสภาวะของธาตุไม่ใช่รังเกียจคน เพราะว่าคนทั้งร่างกายเนี่ยมันมีทั้งกายแล้วมีทั้งจิตใจถ้าจิตใจเขาดีแม้ร่างกายเขาจะเต็มไปด้วยเลือดําเหลืองน้ำหนองเดียว,ว่าจะอยู่ภายในไม่แต่หลั่งไหลามาในภายนอกเราก็รักได้เรารักใจเนี่ยเราไม่รักกายรักความดีของเขานี่เป็นส่วนหนึ่งเน้นด่างเับพระอนาคามีมัคตอนนี้มามัคที่สองความจริงมันมัคเดียว แต่วันตัดเป็นสองตอนก็เ,เรียกมรรคที่สองตอนนี้เรามาช่วยกันตัดขาช้างขาที่สามได้แก่ปฏิฆะคือความโกรธความพยาบาท <c oughs> ความจริงวิธีตัดแบบนี้มีอยู่สองอย่างเราหาทางตัดเดิมยอำนาจของพรหมีหารสี่ก็ได้หาทางตัดเด้วยกำนางของกสิงก็ได้เอาขึ้นต้นไว้ก่อน เนี่าเพราะกําลังกายาเพราะกําลังจิตให้จิตมีแรงซ้อมกําลังไว้ไว้ต่อสู้กับข้าศึกคือขาที่สามของช้างให้เจ้าช้างนี่ตัดขาหน้าเสียขาหนึ่งตัดขาหลังเสียขาหนึ่งแล้วนะมันจะเดินไปไหนก็นอนกลิ้งขโลตอนนี้เราก็เถือกันตามสบายวิธีตัดทำยังไง ยพยาตาเชภมริหารสี่ก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธความพป็นบายความไม่พอใจที่เราไปเกิดมีกับบุคคลอื่นที่ก็มีปฏิปทา,าไม่ตรงกับเราไปนั่งโกรธไปนั่งรังเกียจเขานี่มันเป็นความฉลาดหรือว่าเป็นความโง่ของเราตามธรรมดาคนในโลกพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่านัตถิโลกเกออนินทิโต ว่าคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกในการที่คนเราทุกคนจะประสบอารมณ์ที่พอใจอยู่เสมอมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างเลวเราก็เลวเขาก็เลวเมื่อต่างคนต่างเลวมันก็พบกับความขัดข้องอาการที่จะสแสดงออกมาก็ดีทางกายวาจาที่จะกล่าวมาทางวาจาทางปากก็ดี บางบาระเราคิดว่าดีแต่ว่าเป็นที่ไม่พอใจของบุคคลผู้รับฟังนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเราไปนั่งโกรธเขาทำไมถ้าเราเฉลาดแล้วก็ไม่โกรธไอ้ที่เราโกรธก็โกรธเพราะความโง่ในคนเรานี่มันจะดีมันจะชั่วเพราะการนินทาและสรรเสริญไม่ยังไงทำไมใจจงไม่คิด การที่เราดีและเราชั่วนี่ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราดีหรือว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นมาทําให้เราชั่วเราจะดีเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราทําเองไอ้คําว่าตัวของเรานี่ก็ไม่ควรจะไปคิดว่าตัวคือร่างกายได้จะคิดว่าตัวก็คือจิตจิตมันเป็นอารมณ์ตั้งเป็นอารมณ์สั่งเป็นผู้บัญชาการ ว่าเจ้าจิตตัวนี้ถ้ามันดีที่อย่างเดียวคนในโลกทั้งหมดไม่มีใครชัว่วเพราะอะไรเพราะจิตรู้ไม่ใช่จิตโง่จิตฉลาดถ้าจิตมีอารมณ์ฉลาดก็จะต้องรู้สภาวะของคนละสัมว่าคนละสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้มีสภาวะไม่เสมอกันมีกิเลสตัณหาปาทานอากุศลกรรมไม่เสมอกัน บางคนมีดีมากชั่วน้อยบางคนชั่วดีน้อยชั่วมากในเมื่อต่างคนยังมีทั้งความดีและความชั่วอาการสักวันหนึ่งที่อกุศลคือความชั่วมันเข้าไปบังคับจิตเขาก็ต้องพูดชั่วเขาก็ต้องทําชั่วเป็นของธรรมดาถ้าเวลาที่กรรมที่เป็นกุศลคืออารมณ์ดีมันเข้ามานดนจิตเขาก็ต้องพูดดีเขาก็ทําดี อย่างนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกถ้าจิตของเราดีเสียจริงๆมันก็ไม่ต้องไปโกรธเขาให้ความจริงจิตของเรามาระยำไปตั้งหน้าตั้งตาโกรธคนที่เขาทําตามปกติคืออยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาอปาทานและกุศลกรรมที่ก็าทาเป็นนั้นเพราะอารมณ์ใจของเขาเป็นธาตุแล้วเรื่องอะไรล่ะ จะต้องมานั่งโกรธธาตุโกรธก็คนจะโกรธนายนายคือกิเลสความเศร้าหมองของจิตนายคือตัณหาความทะยานอยากในทางที่ชั่วนายคือปาทานตัวเกาะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานายคืออกุศลได้แต่ความไม่ฉลาดแล้วเจ้านายตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ทั้งที่เขาและที่เรา ถ้าเราจะฆ่าคนจะฆ่านายเขาแล้ว่าคนจะฆ่านายเราใอ้ฆ่านายเขานี่งคงฆ่าไม่สําเร็จเพราะมันอยู่ที่เขาเราฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าได้จริงๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราถ้าคฆ่านายของเขาได้เขาก็พ้นจากความเป็นทาสในในายของเราที่มันอยู่กับเรามันบังคับอยู่กับเราเราก็เป็นทาสมันต่อไป อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความโงอ่อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความทุกข์อารมณ์ใจก็เต็มไปด้วยความเห็นผิดมันต้องฆ่านายเราไม่ใช่ไปฆ่านายเขาเขาทําอะไรมาก็ตามนายเรามันสั่งอยู่เสมอไม่จงโกรธเขาจงเกลียดเขาจงอยากจะฆ่าเขาอยากจะตีเขานี่มันต้องฆ่านายเราวิธีฆ่านายเราเราก็ทํำยังไง ก็กันไม่ให้นายมันเข้าบ้านเนี่วิธีกันยังไงเราก็ไปเอานายใหญ่ไปนายใหญ่บ่เร่อนั่นก็คือพระม,มีหามสีเจ้านายเก่าเราไม่คบเราครบกันคบกันนายใหม่นายใหญ่คนนี้ท่านใจท่านดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีความแช่มชื่นไปที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พราะอารมณ์ใจท่านรักไม่เรียกว่าคนแลสัตว์ไม่ได้รักเรื่มได้ของกิเลสรักด้วยความเมตตาปรานีและอารมณ์ใจของท่านก็นดีเต็มไปด้วยความสงสารมีจิตใจสดใสถ้ามีโอกาสได้เกื้อกูลใครถ้ามีอารมณ์เป็นสุขในอารมณ์ใจของท่านก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่กระด้างไม่ช้จฉาดุจยาใครเห็นใครได้ดีท่านก็นชื่นออกเชื่นใจ ถ้าให้บุคคลใดเพี่ยงพรำเจอนายของเขาบังคับมากเกินไปต้องทําความชั่วมากท่านช่วยไม่ได้ท่านก็สงบทรงอารมณ์สงบมีความเฉยนายสีน่นายท่านดีจริงๆท่านมีใจรมสดชื่นแล้วก็คบนายสี่นายนี้ไว้ไอ้นายเก่าขับมันไปสี่นายเก่าขับมันไป เจ้านายตัวที่หนึ่งความเศร้ามองจิตมีแต่อารมณ์ขุ่นมัวมีแต่อารมณ์งุ่นง่านงุ่นง่าน,านหาความสดชื่นไม่ได้ไม่เป็นเรื่องขับไปเจ้านายอยากอยากจะฆ่าคนนั้นอยากจะตีคนนี้อยากจะทำร้ายคนนั้นไล่มันไปซะมันไม่ได้ความเดือดร้อนมันไม่ได้ความโหดร้ายเจ้นานายดึง เราป่าทานยึดนั่นเป็นของกูยึดตนี่เป็นของกูนั่นเพ่งของกูนี่ผีของกูนั่นน้องของกูพ่อของกูแม่ของกูทราบสิ่งของกูใครจะกระทบกระทั่งไม่ได้เจ้านี้ร้ายมากขับไปซิมันทําให้ใจงุ่ง,งานอยู่เสมอเจ้านายตัวท้ายอากุศลคนไม่ฉลาดความโง่ไอเจ้าโง,ง่ในยึดถือตะบันเขาสั่งไงก็ทําตามไม่ครบไล่ไปสิ ไล่เปิดไปหมดไอ้นายสีนายนี่คบไม่ได้คบมันไว้เพียงใดมันมีแต่วความทุกข์มีแต่วความเดือดร้อนหาเรื่องเปลืองความสุขความสุขที่มีอยู่ก็สลายไปเพราะนายมันชั่วเรามาคบนายใหม่ท่านใจดีมีแต่วความสดชื่นท่านมีแต่วความเมตตาปราณีคิดจะฆ่าใครไม่มีมีแต่วความรักคิดจะยื้อแย้งทรัพย์สินเขาไม่มีมีแต่จะให้ ไอ้ชาดทสยาใครก็มีมีแต่ความเย็นดีเมือ่อบุคคลอื่นเขาได้ดีเมื่อคนใดก็เพี่ยงพร้มท่านช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ตั้งจุดอยู่ในความสงบพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อครบนายใหม่สี่นายก็มาจนเต็มกําลังใจนายเข้ามาคลองเต็มที่แล้วก็ชวนนายที่เจรณาหาความจริงนายสี่นายนี้ท่านฉลาด นอกจากฉลาดท่านก็มีทรัพย์สินมากท่านเลี้ยงอ้วนเลี้ยงศินสิ้งอ้วนเลี้ยงสมาธิเสิ้อ้วนเลี้ยงปัญญาอ้วนด้วยเมื่อศินบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเมื่อสมาธิดีปัญญาก็เกิดเกิดจากไหนเกิดจากนายสี่นายที่ท่านเลี้ยงเพราะท่านเป็นคนรวยทําให้อารมณ์ใจศินอิ่มหนำสำราญอ้วนเทีดีมีกําลัง ทำให้สมาธิจิตทรงตัวมีกำลังแล้วก็ทำให้ปัญญาเฉลียวฉลาดความสามารถมันก็เกิดตอนนี้เป็นยังไงชวนท่านก็ถามท่านที่วันนายไอ้คนเราที่เกิดมาที่ต้องมาฆ่ากันมาเกิดกันเนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์นายท่านก็จะตอบว่ามันเป็นความทุกข์ลูกเอ้ย จะทำไมโกรธเขาทําไมจะทำไมฆ่าเขาทําไมตามปกติเขาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วก็ทุกข์จากความหนาวความร้อนความหิวความกระหายแล้วก็ถามท่านต่อไปว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดเกิดเพราะอะไรท่านก็ยตอบว่าเกิดเพราะตัณหาความทะยานอยากความโง่มันช่วยให้เกิดทุกข์ว่าความโง่ความต้องการความเกิด แล้วก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการป่วยไม่ต้องการตายมันหนีพ้นได้ที่ไหนเพราะความเกิดมันเป็นปัจจัยของความป่วยความแก่ความตายความพัดแา่จากของรักของชอบใจนี้ก็ถามนายท่านต่อไปวันนายถ้าเราจะไม่เกิดมาเพื่อความเป็นทุก์อย่างนี้เราจะไม่เกิดเพราะความโกรธความพยาบาทไม่ต้องการการประหารประหารกันเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นายจะทํำยังไงนี่นายท่านก็จะตอบว่ามันไม่ยากนี่ลูกเอ๋ยเจ้าก็ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเถอสิดูว่าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีอะไรเป็นมีอะไรเที่ยงบ้างมันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีการสลายตัวไปใน,นสุด ท่านก็จะบอกว่านโน่นเนี่ยเปดูที่พระพุทธเจ้าท่านสอนลูกชายพระช่างทองลูกชายพระในช่างทองมีอารมณ์เต็มไปได้วยโทสะจริตองสมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนําให้ใช้พิจารณาคือเพ่งเกสินได้แก่โลหิตกสินอื้นดอกบัวสีทองดอกบัวทองคําเป็นสีแดง นั่งเพ่งพิจรารณาหลับตาดูสีแดงลืมตาดูสีแดงจำได้หลับตานึกถึงภาพสีแดงพอสภาพเลือนหายไปให้ลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงย่อตั้งสีแดงจับใจจิตเป็นสมาธิขึ้นกลายเป็นสีเหลืองพีทนนีน้อยดน้อยเหลืองเหลืออ่อนไปอ่อนไปจนขาวเป็นประกายพึ่ง แล้วก็แปรเปร่าเรียกว่ามีอารมณ์จิตเป็นฌานตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิธิตามารพิจารณาว่าพระองค์นี้ทรงฌานโ,โลกีได้แล้วเดืทรงฌานโลกีได้แล้วระงับความโกรธได้แต่หากข้ามความโกรธมันได้ตัดไม่ได้หรืว,ว่าห้ามช่างขาช่างข,า,ขาที่สามาเดินได้แต่ว่าห้ามไม่เดินไม่ชั่วคราวแต่ตัดขาขาดไม่ได้ จะตัดยังไงมันจริงจะขาดองสมเด็จพระบรามาโลกกัหน่ายก็อดีตฐานในดอกบัวนั่งเหี่ยวแห้งลงไปเธอลืมตาขึ้นมาเห็นดอกบัวเคยผ่องใสว่าโอนนอเน่เาดอกบัวแห้เหี่ยวไปซะแล้วแห้งไปซะแล้วคลายความสวยหลับตาต่อไปจะลืมตามาสมเด็จพระสมมาสมาุทธเจ้าทําดอกบัวกรีบหล่นลงไปสมุดแล้ว เป็นอันว่าก็เธอก็ไปเจรนานดูก็เอ้ยว่าดอกปัวนี่ที่แรกที่มันเป็นทองคํามีสีแดงสดใสเมื่อจะครู่ในเหี่ยวแห้งไปเวลานี้ใบก็ร้อยกลีบก็หล่นเกสรก็หล่นผักก็หายก้านก็หักมีสภ,ภาวะชีวิตของเรานี่มันก็เป็นสภ,ภาพอย่างนี้มีความเกิดกันในเบื้องตน้นแล้วก็มีการสลายตัวไปเนท่ากลาง มีการคลายตัวเป็นธรามกลามมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะมานั่งยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นองเราเพือเ่อประโยชน์อะไรการยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นองเราเนี่มันเป็นสภาวะของความโง,ง่ไม่ใช่สภาวะของความฉลาดรละเมื่อใจไม่นโง,ง่แบบนี้ใจเราจึงมีทุก ขันหามีสภาวะเป็นปกติของมันเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความคลายตัวไปทำกลางและมีการสลายตัวเปน็นในที่สุดเหมือนกับดอกโบวที่เราเห็นจำใสยอยู่เมื่อกี้ต่อมามันเหี่ยวแห้งแล้วมันก็สลายตัวไปแต่ว่าพระช่างทองน,นี้ไม่ตัดได้แต่โทสะอย่างเดียวท่านเหาะไปถึงความเป็นพระอาหารหันเลยผลน,นี้สุดท่านก็เข้าถึงความเป็นอนหาาันตผล แต่ของเรายังไม่เอางอ่ายก่อนเรามาแวะกันขั้นข้นนานาคามีก่อนเมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ก็ดีเรื่อทรงอยู่ในโลหิตะกะสิณก็ดีก็มาคลายอารมณ์ตัวนี้เสียว่าร่างกายของเราในเมื่อมันไม่ทรงตัวร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ทรงตัวการคี่คิดว่าทุสลายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์เมตตาปราณีเป็นอาการของความสุขแต่ในที่สุดคนทุกคนก็ต้องตายหมดจิตเราก็จะกำหนดตัดอารมณ์ของความโกรธคือไม่ยึดถืออารมณ์ร้ายต่อไปเราจะปักใจไว้โดยอย่างเดียวคือว่าขันห้ามันไม่เที่ยงแล้วแล้วก็ตรงทำจิตของเราให้เที่ยงคือเที่ยงอยู่ในอำนาจของพรมรหารสีเทียงเท่านี้บบรัมบรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจทั้งเท่านั้นหลายก็จะเต็มไปได้วยความขึ่นบานมีแต่ความหันษาเมื่อจิตเป็นเอกคตารมแบบนี้แล้วเห็นว่าสภาวะร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโลกีวิสัยเป็นปัจจัยของความทุกข์โลกุตระวิสัยเป็นปัจจัยของความสุขเราต้องการความสุขคือพระนิพพาน ถ้าพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆอารมณ์ใจขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็สามารถจะตัดการมฉันทะคือความรักในเพศเส้นได้อย่างเด็ดขาดความรู้สึกในเพศจะไม่มีในบริการหนึ่งโทสะความเยบาหรือความกระทบกระทั่งจิตที่คิดประทุษร้ายจะไม่ปรากฏแก่เราทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความดี ที่เราปฏิบัติแตมกระแสสัฏธรรมเทศนาขขงองค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าเดิมหน่ายครบนายใหม่คือพรหมีหันสีแลวก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ไม่สมัยช้ามันก็จะพังจะไปนั่งโกรธจะบ้านเ่อประโยชน์อะไรจะทําลายจิตใจของเราให้หมดจากความสุขเพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมใจของท่านก็เยับค้นจากความทุกข์เดิมหน่ายขับความรักกับความโกรธ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเรียกว่าพระอนาคามีผลอรรนดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเวลาที่เสรัจจะคุยกันวันนี้ก็หมดแล้วต่อทนี้ไปขอสาวกาขอองค์สมเด็จปปพระพุทธเจ้วจงสมเอาทรงอารมณ์พิจรารณาเพื่อความเป็นพระอนาคามีตามที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านสาธนาเสด็